เรา ต่างคนต่างก็ อุทิศชีวิตต่อพระพุทธศาสนากัน มาแล้ว ตั้งแต่เมื่อเกิดนู่นแหละ ตอนเกิดใหม่ๆก็ไปแจ้งกะเกิด เขาก็ลงว่าสัญชาติไทย เชื้อชาติไทย นับถือศาสนาพุทธ นั่นน่ะมันเป็นชาวพุทธมาตั้งแต่เกิดมาทีแรกนู่น ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเป็นนี่นะ เพราะฉะนั้นนะ ขอให้พากันทบทวนดูให้ดี พุทธะ แปลว่าผู้รู้ นะ ก็หมายความว่า เมื่อเราเป็นชาวพุทธ เช่นนี้มันก็ต้องมีความรู้นะ พุทธะแปลว่าผู้รู้ รู้จักบาปบุญคุณโทษ ประโยชน์หรือไม่ใช่ประโยชน์ และตลอดถึงมรรคผลนิพพาน การที่บุคคลจะได้บรรลุ มรรคผลนิพพานได้ มันก็ต้องอาศัยความรู้ในเบื้องต้นนี่แหละเป็น บรรทัดฐานก่อน คือว่าชำระความชั่วออกจากกายวาจาใจนี่ ให้มันหมดไปก่อนมันถึงจะไปสวรรค์นิพพานได้ ไม่อย่างนั้นไปไม่ได้เลย ต้องเข้าใจ เราจะไปรู้เอานิพพานทีเดียวเลยไม่ได้นะ ต้องรู้เบื้องต้นนี่ ต้องสะสางกายวาจาใจของตนให้มัน สะอาดจาก กิเลสบาปธรรมขั้นหยาบๆนี่ให้มันได้ เนี่ย ก็จึงสมกับว่าเราเป็นชาวพุทธนั่นแหละ อันขึ้นชื่อว่าความชั่วแล้วมันก็เกิดมาจากกิเลสนั่นแหละ ความโลภความโกรธความหลงเนี่ย เทศให้ฟังอยู่จนว่าทุก วันทุกกันเลยกันเทศกันใดจะไม่ยกกิเลสอันนี้ออกมา ว่ากันแล้วไม่มีเลย เพราะอะไรล่ะ ก็เพราะว่าคนเรานี่มันยังไม่รู้ เป็นชาวพุทธแต่ชื่อ แต่ว่าใจยังไม่รู้จักว่าอะไรเป็นบาปอะไรเป็นโทษ แม้บวชเข้ามาแล้วก็ตามนะ มันก็ยังไม่รู้นะ ก็ยังละไม่ได้เลย นะ ก็มีอยู่นี่เรื่องมันนะ เพราะฉะนั้นการแนะนำสั่งสอนนะจะไปพูดเรื่องอื่นนะมันก็จะ เข้าทำนองที่ว่า เกาไม่ถูกที่คันนะ มันจะได้ผลอะไรอ่ะ เมื่อคันที่ไหนก็ต้องเกาที่นั้น อันนี้คนเราเมื่อมันคล้องอยู่ในเรื่องใดเราก็ต้อง เอาเรื่องนั้นแหละมาพูดกันนะ ให้มันรู้กัน อย่างความโลภอย่างนี้นะ เอาก็โลภนี่หมายความว่าความเพ่งเล็ง นั่นแหละ ความเพ่งเล็งไปภายนอก เพ่งเล็งไปหาบุคคลบ้างเพ่งเล็งไปหาวัตถุสิ่งของบ้าง เมื่อเพ่งเข้าไปแล้วมันก็อยากได้ขึ้นมาอย่างรุนแรง อันนี้คำว่าโลภะหรือว่าความโลภนะแปลว่าความเพ่งเล็ง นี่ให้พึ่งรู้ความหมายอ่ะ ทีนี้ถ้าผู้ใดมา สำรวมจิตของตนได้ไม่เพ่งไปอย่างนั้นนะความโลภนี่มันก็เกิดขึ้นไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้น ความโกรธก็เหมือนกันนะ ก็เมื่อมันเพ่งไปใส่บุคคลคนนั้นล่ะ มันทำความไม่พอใจบุคคลคนนั้นแล้วมันถึงได้โกรธขึ้นมา แต่ถ้ามันสำรวมใจอยู่ภายในนี้ไม่เพ่งออกไปหาคนนั้นมันไม่โกรธเลย ลองคิดดูสิ เนี่ยคนเรายัง ยังไม่ฉลาดสำรวมจิตใจตัวเองเลย ถึงบวชเข้ามาก็ตาม บางคนนะยังไม่ฉลาดสำรวมจิตใจตัวเองเลย ยังปล่อยให้กิเลสย่ำยีได้จนแสดงออกมาทางกายทางวาจา อย่างนี้นะ ทั้งที่เทศให้ฟังอยู่ เกือบแทบทุกวันเลย ยังไม่เห็นโทษแห่งความโกรธ ความดุร้ายต่างๆนี้ บางคนนะไม่ใช่ทั่วไปอะ นั่นแหละ ใครเป็นยังไงล่ะต้องรู้ตัวต้องทบทวนตัวเองให้ดี การฟังเทศ ถ้าหากว่าไม่ทบทวนดู ไม่พิจารณาดูตัวเอง เทียบกับคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นมันไม่รู้เลย ไม่รู้ว่าตนบกพร่องอยู่ไง ไม่รู้ว่าตนสะสมกิเลสอะไรไว้ในใจ ก็ไม่รู้ เพราะมันไม่รู้นั่นแหละมันถึงได้ ปล่อยให้กิเลสมีอำนาจ เหนือจิตใจ จนสามารถบงการให้แสดงออกทางกายทางวาจา ออกมา ได้ นี่แหละเพราะฉะนั้น มันไม่สมกับว่าเราขึ้นทะเบียนเป็นชาวพุทธมาตั้งแต่เมื่อเกิด ขอให้ทบทวนกันให้ดี นั่นนะ เพราะฉะนั้นในแนวทางนี่เราพูดกันในแนวทางปฏิบัติ การการที่มันจะละกิเลสเหล่านี้ได้นะก็เพราะสำรวมใจนี่นะ รู้จักห้ามใจตัวเองอย่าให้มันเพ่งออกไป ภายนอก นี่ แต่คน ผู้ที่ประมาทแล้ว เพราะว่า ตาได้เห็นรูปหรือหูได้ยินเสียงอะไรที่ไม่พออกพอใจแล้วจิตมันเพ่งไปเลยอ่ะ อ่านั่นแหละ จิตมันเพ่งไปหารูปนั้นจิตมันเพ่งไปหาเสียงนั้นเลย มันมันไม่ห้ามตัวเองนะ มันไม่รู้จักห้ามตัวเองอ่ะ นั่นแหละ เมื่อมันเพ่งไปอย่างนั้นมันก็ความโกรธมันก็ลุกรามขึ้นเลยอ่ะ ทีแรกก็ใจเป็นพระบัดนี้ ขั้นต่อมาใจก็เป็นผีไปเลยบัดนี้นั่นนะ มันเป็นอย่างนั้นความเพ่งเล็งนะ ความไม่รักษาจิตตัวเองนะ มันจะพาให้ไปสู่อบายภูมิ มันต้องรู้กันนะ นี่แหละพูดกันในทางปฏิบัติแล้วเราต้อง สำรวมจิตใจอยู่ทุกเวลานาที ผู้ปฏิบัติธรรม ต้องมีสติสัมปชัญญะควบคุมจิตตัวเองอยู่เรื่อยไป คอยระวัง เหตุที่มันจะมาจูงใจให้ประพฤติชั่วนั่น นี่มันต้องระวังตัวอยู่เสมอเพราะว่า ไอ้ตนก็รู้ตนว่าตนยังละกิเลส อันเป็นเชื้อแห่งบาปนั้นยังไม่ได้หมด เพียงแต่บรรเทาลงไปนิดหน่อยๆเท่านั้น เมื่อเป็นเช่นนี้นะเมื่อขาดการสำรวมระวังแล้วมัน กิเลสมันได้ช่องมันก็ลุกขึ้นเลยอ่ะ กิเลสนี่นะ มันดองอยู่ภายในจิตใจของคนเรานั้น แล้ววันนี้ มันอาศัยเหตุภายนอกนั้นกระทบเข้ามา ภายในเนี่ย กิเลสที่มันดองอยู่ในใจนะมันมันได้เชื้อแล้วมันจึงลุกฮือขึ้นนะ นั่นแหละบุคคล ไม่มีสติเข้มแข็งไม่มีความอดกลั้นทนทานก็เลย เลยปล่อยให้กิเลสมันบังคับตัวเองให้ทำชั่วออกไป แสดงความชั่วออกไปทางกายทางวาจาได้เลย นี่มันเป็นอย่างนี้เรื่องของเรื่องนะ ดังนั้นเนี่ย เมื่อไรแล้วเราจึงจะพิจารณาจะเห็นโทษของกิเลสอันนี้สักทีอะ ถามตัวเองดูนะแต่ละคนนะ หรือยังจะเห็นว่ากิเลสอย่างว่านี่มันดีอยู่เหรอ นี่ก็ต้องเพ่งทบทวนดู ทบทวนดูด้วยตนเอง อันลำพังผู้อื่นสอนนะ ถ้าตนไม่ทำตามแล้วมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย การฟังคำสอนก็ดี ไม่มีประโยชน์จริงๆ ถ้าตนไม่ทำตามแล้ว ไม่เอาตามแล้ว นั่นแหละ มันจะมีประโยชน์ได้เมื่อฟังแล้ว ต้องลงมือทำตามจริงๆอย่างนั้น อ่า นั่นแหละมันถึงได้เป็นประโยชน์ได้ ประโยชน์จึงเกิดจากการฟังนี่ แล้วประโยชน์เกิดจากการภาวนา การทำจิตให้สงบ ก็เตือนอยู่แล้วนะ เมื่อทำจิตให้สงบแล้ว หากว่าเรารู้ตัวอยู่แล้วว่าจิตของเรามันยังคล้องอยู่ในสิ่งนั้น หรือมันยังหวั่นไหวอยู่กับเรื่องนั้น ก็ให้หยิบยกเรื่องนั้นมาวินิจฉัยในขณะที่จิตใจมันสงบอยู่ อย่างนี้นะ ทำไม มันถึงไปยินดีกับกิเลสอันนั้นอยู่ เนี่ย หยิบยกเอาเรื่องเช่นนั้นมาวินิจฉัยเลยอ่ะ เมื่อใจมันสงบลงแล้วอ่ะ เมื่อใจสงบลงแล้ว กำหนดเอาเรื่องเช่นนั้นมาวินิจฉัยมันก็เห็นแจ้งสิแบบนี้นะ มันเห็นแจ้งนะ แต่ถ้าว่าใจไม่สงบแล้วมันไม่เห็นนะ มันไม่เห็นแจ้งหรอก จะเอามาพิจารณายังไงมันก็ไม่เห็นแจ้ง เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะ จ้องดูเรื่องนั้นได้โดยเฉพาะ หันใจไม่สงบนะ เพราะว่ากำหนดพิจารณาเรื่องนี้แหละ สักหน่อยมันก็พลิกไปเรื่องอื่นนู่น แล้วอย่างนี้มันจะรู้ได้ยังไงอ่ะ อันนะ การที่มันจะรู้ได้นะมันต้องใจแน่วเป็นหนึ่งอยู่ที่เดียว อ่า เหมือนอย่างเราอ่านหนังสืออย่างนี้นะ อยู่กระดานป้ายอย่างนี้นะ ถ้าหากว่าเราสายตาหลอกแลกหลอกแลกไปมานี่ไม่มีทางมันจะไปอ่านหนังสืออยู่กระดานป้ายนั้นได้อะ อ่า เป็นอย่างนั้นแหละ อันนี้ก็เหมือนกันนะ ถ้าใจมันสายไปสายมาอยู่นั้นนะ มันจะกำหนดพิจารณาเรื่องใดๆ มันก็ไม่เห็นแจ้งในเรื่องนั้นเลย อ่า ก็ให้พึ่งพากันเข้าใจ นี่เรื่องหลงแบบนี้นะ เรื่องหลงนี่มันก็ หมายถึงว่าปล่อยใจให้เพ่งเล็งออกไปข้างนอกนั่นแหละ เมื่อปล่อยใจให้เลื่อนลอยเพลินไปข้างนอกแล้ว มันก็ไม่รู้ตัวเลยนะ ตอนทำผิดพูดผิดยังไงก็ไม่รู้ตัวเลยนะบัดนี้ ไอ้จิตมันลอยไปอยู่ข้างนอกแล้ว มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ หมายความว่าสตินะมันระลึกออกไปข้างนอกนู่น มันไม่ได้มาควบคุมจิตอยู่ภายในอ่ะ เหตุนั้นน่ะ ตนทำผิดพูดผิดอะไรไปมันถึงไม่รู้ตัวเลย อ่า แล้วก็ กิเลสมันเกิดขึ้นก็ห้ามจิตไม่ได้เพราะว่าสติมันหนีออกแล้วมันห่าง ระลึกออกไปไกลแล้ว แล้ววันนี้กิเลสมันมีอิทธิพลแล้วเผื่อว่าสติ ระลึกได้จะห้าม จิตนี้ไม่ให้มันหวั่นไหวไปนี่มันไม่ได้สิมัน กิเลสมันมีอิทธิพลเหนือแล้วอ่ะ มันรวมกำลังกันได้มากแล้วอ่ะนั่น การที่กิเลสมันจะไม่มีอิทธิพล ถึงกับมาบังคับกายวาจาให้ทำชั่วพูดชั่วได้นะ มันต้องอาศัยสตินั้นคอยระมัดระวังอยู่เสมอ พอมีเรื่องไม่ดีอะไรกระทบกระทั่งมาเนี่ยสติก็วิ่งเข้าไปควบคุมจิตทันทีเลย เบรกเลยเหมือนอย่างเขาขับรถนะนะ เมื่อรู้ว่ารถนี่มันจะ มันจะไปชนคนบ่หรือมันจะไปชนอะไรมันจะเสียหลักยังไงเนี่ย เขาก็ต้องเหยียบเบรกเลยให้รถมันเบาลงให้มันวิ่งช้าลงเลย อย่างนั้นเนี่ย มันก็ต้องเป็นเช่นนั้น อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละ ไอ้จิตใจอันนี้นะ มันจะตั้งมั่นอยู่ได้เพราะอาศัยสติ ควบคุมอยู่เท่านั้นแหละ อาศัยสัมปชัญญะ ทำความรู้ตัวอยู่เสมอเลย แม้เราจะทำการงานอะไรอยู่ก็ดีจะพูดเรื่องอะไรอยู่ก็ตาม ก็มีสติควบคุมจิตอยู่อย่างนั้น มันจึงเป็นปกติอยู่ได้ นี่ อันนี้คนส่วนมากไม่เป็นไม่ได้ปฏิบัติอย่างว่านี่ พอทำอะไรเช่นอย่างว่าพูดกันสนทนาปราศัยกันอย่างนี้นะ เมื่อไปถึงบท ขบขันบอกนี่ก็ หัวเราะแล้วก็เพลินไปเลยลืมตัวแล้ววะเนี่ยอ่า เอาถ้าไป ไปถึงบทเกิดความเห็นขัดแย้งกันเข้าไปเนี่ย ก็เอาแล้วเถียงกันหน้าดำหน้าแดงไปเลย ลืมนึกถึงไอ้คุณธรรม อันดีงามเลยฮะนี่ เลยกลายเป็นเรื่องทะเลาะวิวาทกันไป นี่การปฏิบัติธรรมมาหมู่นั้นไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยบ่เนี่ยเอามาทิ้งหมด นั่นแหละ นี่ชี้ให้เห็นว่า ไอ้ขาดสติสัมปชัญญะแล้วไม่เป็นท่าเลยนะกายวาจาใจนี่นะ ไม่เป็นท่าเลย ดังนั้นนะ จึงพยายามยกเอาเรื่องนี้มาพูด สู่กันฟังนะ เพื่อให้ทุกคนได้รู้จุดบกพร่องของตัวเอง ที่ในขณะใดจิตใจตนหวั่นไหวหรือว่าพลั้งเผลอไป ในทางที่ไม่ถูกแล้วนั้นในขณะนั้นแสดงว่า สติไม่ได้ควบคุมจิตใจ สัมปชัญญะความรู้ตัวก็ไม่มี ไปรู้แต่เรื่องอื่นนู่น ไปรู้แต่เรื่องใจมันไปคล้องอยู่นู่น ไอ้จิตที่มันเป็นอยู่ปัจจุบันนี่นะมันไม่รู้เลยไม่รู้ตัวเลยว่า ตนกำลังทำอะไรอยู่เดี๋ยวนี้ จิตตนกำลังไปเกาะข้องกับอะไรไม่รู้ตัวเลยอ่ะ อันนี้นะท่านเรียกว่าขาดสัมปชัญญะนี่ให้พึงพากันเข้าใจ นี่นะรวมความแล้วนะว่าจิตใจของคนเรานี่ ถ้าขาดสติสัมปชัญญะควบคุมแล้วไม่ไม่ได้เรื่องเลยเหลวไหลหมด อ่าเหลวไหลอ่ะ ให้พากันเข้าใจให้มากๆเรื่องนี้นะ ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องลึกเรื่องขำจนว่ามองไม่เห็นเลยนะ อ่า ก็ก็เมื่อคนเรานั้นมันสังเกตตัวเอง ไปทุกระยะนี่มันรู้ได้เลยนะ ไอ้เรื่องที่พูดให้ฟังมานี่นะ รู้ว่าตนเผลอสติเมื่อไรนี่ก็รู้ได้ ถ้าเอาใจจดจ่ออยู่นี่ นั่นแหละ ตนมีสติอยู่เวลานี้ก็รู้ได้ เนี่ย จิตใจตนเป็นปกติอยู่ก็รู้ ในขณะนี้จิตใจตนหวั่นไหวกับเรื่องอะไรก็รู้ นี่สำหรับผู้มีสตินะผู้ฝึกสติอยู่ อย่างในสติปัฏฐานนั่นนะ พระองค์สอนให้มีแต่กำหนดรู้หมด พยายามกำหนดรู้ แม้ใจ ที่มันไม่สงบอยู่มัน ฟุ้งซ่านออกไปอย่างนี้ก็รู้นี่ ใจเวลานี้มันความรักครอบงำก็รู้ ใจเวลานี้ความชังครอบงำก็รู้ ใจเวลานี้ความหลงก็ครอบงำ ไม่สามารถจะคิดอะไรรู้อะไรได้ ก็รู้ นี่พระองค์ทรงพระประสงค์ให้ ให้คนเรานั้นมีสติตามรู้ความเคลื่อนไหว ของอาการกายอาการวาจาอาจารย์อาการใจของตนอยู่ทุกเวลา นาที ในสติปัฏฐานนะ เป็นอย่างนี้แหละ ก็เมื่อเป็นเช่นนี้นะเราเป็นสาวกของพระองค์ เป็นพระก็ต้องกล่าวคำปฏิญญาณตนถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เหมือนกันเป็นเณรก็เหมือนกัน เป็น อุบาสกอุบาสิกาก็เหมือนกัน หรือเป็นชาวบ้านธรรมดาก็เหมือนกัน ทุกคนก็ล้วนแต่กล่าวคำปฏิญญาณตนถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง เพราะว่า เอาทำบุญที่ได้ รับศีลที่ได้ เอาก็ต้องขอศีลพร้อมทั้งพระไตรสรณาคมด้วยนู่นน่ะ แล้วก็ พระท่านก็นำว่า ตนก็ว่าตามพระไป นั่นแสดงว่า ไม่ว่าเพศไหนเพศเหลืองเพศขาวเพศดำ ไอ้สำหรับว่าเป็นชาวพุทธแล้วนะ ล้วนแต่ได้กล่าวคำปฏิญญาณตนถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นที่พึ่งมาเป็นระยะระยะมาเลย ไม่ได้ขาด ทีนี้ความประพฤติของแต่ละคนนะ มันสมหรือไม่ว่าสมกับที่เราปฏิญญาณตน ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเนี่ย มันสมหรือไม่ นั่นทุกคนต้องเพ่ง พิจารณาตัวเองให้ดี พุทธะแปลว่าผู้รู้ นั่นแหละผู้รู้จักผิดรู้จักถูก ด้วยตนเอง จึงเรียกว่าพุทธะ ธรรมะ แปลว่าทรงไว้ ซึ่งบุคคล นั่น เอาถ้าถ้าใจมัน ยึดเอาเรื่องชั่วมา มันก็ทรงเอาเรื่องชั่วนั้นไว้ ก็เป็นธรรมฝ่ายชั่วนี่ ถ้าว่าใจมันน้อมไปในทางดี มันชอบความดี มันก็ยึดเอาแต่เรื่องที่เป็นประโยชน์ตนและผู้อื่นมาเป็นอารมณ์ เช่นนี้ก็แสดงว่าจิตทรงไว้ซึ่งธรรมฝ่ายกุศล นี่คำว่าธรรมะแปลว่าทรงไว้ ซึ่งความดีความชั่ว หรือความไม่ดีไม่ชั่ว นั่นแหละ ให้พึ่งพากันเข้าใจ บัดนี้เราทรงไว้ซึ่งความดีหรือความชั่ว นี่นะมันก็ต้องพิจารณาดูตัวเองทุกคนแหละ ต้องสำรวจกวดกาดูตนเสมอ อย่าไปเมา อย่าไปทำตนเป็นคนเมาคนหลง โดยที่ไม่ได้มาวินิจฉัยตัวเอง อย่างนี้นานๆจึงนึกถึงตนเองครั้งหนึ่งอย่างนี้มันไม่ทันกับความหลงแล้ว ให้เข้าใจ เราต้องหัด มีสติสัมปชัญญะ ระลึกถึงตนให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แต่ละเวลาแต่ละนาที ไม่ใช่แต่ละวันแต่ละคืนนะ แต่ละเวลาแต่ละนาที นี่เราต้องพยายามระลึกถึงตนของตนเสมอเสมอ ให้ได้ เมื่อเราหมั่นระลึกถึงตนให้มากอยู่นี่สติมันก็ ถี่เข้ามาแล้วแบบนี้นะ มันไม่อยู่ห่างจากกายวาจาใจแล้ว มันใกล้กายวาจาใจเข้ามาแล้ว มันระลึกเข้ามาบ่อยๆเข้ามันชินสิแบบนี้นะ มันชินแล้วมันก็เป็นอันว่าสตินั้น ก็ไม่ห่างจากจิตใจแล้ววันนี้ เราระลึกเราหมั่น ทำความรู้ตัวอยู่เสมอเสมอไปอย่างนี้นะ สติมันก็เลยประจำอยู่กับจิตนี่ ถึงแม้ว่ามันจะระลึกออกไปข้างนอก มันก็ระลึกไปแต่เพียงว่าในเรื่องที่จำเป็นนะ เรื่องที่ควรจะคิด เท่านั้นเองพอคิดรู้เรื่องนั้นแล้วก็กลับเข้ามา รู้กายวาจาใจของตนอยู่เหมือนเดิม มาคอยระมัดระวัง ภัยอันตรายที่มันจะเกิดแก่ตนของตนนะนะ ภัยอันตรายก็คือว่าคอยระมัดระวังเรื่องชั่วต่างๆที่มันจรมาแต่ภายนอกนะ มันจะมากระทบตาเป็นต้นเหล่านี้นะ แล้วทำให้ใจหวั่นไหวไปตามเรื่องชั่วต่างๆเหล่านั้นนะ นี่มันมีอยู่นี่เรื่อง ต่างๆภายนอกนะเรื่องชั่วก็มีเรื่องดีก็มี นี่ แล้วนี่บุคคลใดไม่ระวังตัวปะเนี่ย เมื่อไม่ระวังตัวเผลอตัวปล่อยสติระลึกเล่ร่อนไปภายนอกอยู่เนี่ย พอเรื่องชั่วกระทบทางตาเป็นต้นเข้ามาแล้ว สติห้ามจิตไม่ทันแล้ว จิตตื่นเต้นไปกับเรื่องชั่วเหล่านั้นว่อนไหวไปตามแล้ว สติควบคุมไม่อยู่แล้วบัดนี้ นั่นแหละสาเหตุที่มันจะแสดงออกทางกายทางวาจาบัดนี้ ให้พึ่งพากันรู้ ทีนี้ถ้าผู้ใดคอยระมัดระวังภัยเหล่านี้อยู่ นึกว่าภัยทั้งหลายมันย่อมมีอยู่ในตนของตนอย่างนี้แล้ว ผู้นั้นก็ไม่ประมาท คอยระมัดระวังตัวเองอยู่เสมออย่างนี้นะ เวลาเรื่องไม่ดีไม่งามต่างๆกระทบกระทั่งเข้ามามันก็ห้ามจิตได้ทันเลยแบบนี้ เพราะสตินั้นมันอยู่ใกล้กับจิต อยู่แล้วอ่ะ เมื่อมันห้ามทันอย่างนี้มัน มันก็ไม่แทนได้รู้อำนาจแก่กิเลสนั่นแหละแบบนี้ เมื่อมันห้ามทันมันก็กำหนดละกันลงไปเลย แล้วไอ้เรื่องชั่วต่างๆเหล่านั้นมันก็เป็นสัตตากาศไปเป็นอวกาศไป หายเข้ากลีบเมฆไปเลย เพราะว่าจิตไม่รับเอาแล้วนี่ จิตไม่ยึดไม่ถือเอาแล้วมันก็หายไปเท่านั้นเอง มันไม่ใช่ว่าจะไป มีฤทธิ์มีเดช เหมือนอย่างงูพิษบอก อะไรต่ออะไรหมู่นี้ สิ่งหมู่นี้ สัตว์หมู่นี้นะ ถ้าหากว่าเราไปจับมันเข้าอย่างนี้มันกัดเลยทันทีเลยอย่างนี้นะนั่นแหละ กัดแล้วก็เจ็บปวดเลย อันชั้นใดอันนี้ก็เหมือนกันเลย อารมณ์ต่างๆในโลกนี้ถ้าจิตไปยึดมันเข้าแล้ว ไม่รักก็ชังแหละ ไม่โลภก็โกรธ อันหลงแท้ว่ามันมาด้วยกันเลยแหละ ถ้าจิตหวั่นไหวไปตามแล้วความหลงมันก็แทรกเข้าพร้อมเลย มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นให้พึงรู้ว่า เมื่อรู้ตัวว่า ตนยังละกิเลส ยังไม่ได้หมดอย่างนี้นะ ก็แสดงว่าตนนะมันยังมีศัตรูอยู่ ยังมีภัยอยู่รอบด้านนะ นี่ควรตื่นตัวสิ ถ้าตนหวัง ที่จะถอนตนออกจากทุกข์ในสงสารนะ ตนไม่ชอบใจกับความทุกข์แล้ว เมื่อไม่ชอบใจกับความทุกข์แล้ว ผัดยังไม่ระมัดระวังตัว เออ ปล่อยให้จิตหลงสร้างเหตุแห่งความทุกข์ให้เกิดขึ้นอย่างนี้ มันก็ต้องได้รับทุกข์วันยังค่ำแหละ แต่ทั้งที่ตนทุกคนแล้วก็เบื่อทุกข์ทั้งนั้นแหละ แต่เมื่อเบื่อเบื่อทุกข์แล้วตนเองประมาท เออเรื่องมันนะไปสะสมเหตุแห่งกองทุกข์ขึ้นมาอย่างนี้นะ มันก็ต้องได้รับทุกข์ถึงเบื่อยังไงมันก็หนีไม่พ้น ถ้าตนเบื่อทุกข์ไม่ต้องการทุกข์จริงอย่างนี้ มันก็ต้องคอยระมัดระวังไอ้เรื่องที่มันจะเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ขึ้นนะ ต้องระมัดระวังเสมอ ก็ไม่ไม่ใช่ว่าอยู่ลี้ลับซับซ้อนอะไรอันเหตุให้เกิดทุกข์นั่นนะ ก็อย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละ ตาหูจมูกลิ้นกายใจอันนี้ก็เป็นคู่กับรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส ต่างๆอันนี้นะ บ่อเกิดแห่งทุกข์นะบ่อบ่อเกิดแห่งความสุขก็อันนี้ ไม่ใช่อื่นไกลฮะ ตาเห็นรูปถ้าหากว่าเรารู้เท่ารูปนั้นแล้ว ไม่หวั่นไหวกับรูปนั้นแล้ว ใจก็สบายนี่ก็เป็นสุขนั่นแหละ เป็นอย่างนั้น แต่ถ้าไม่รู้เท่าแล้ววันนี้ไม่รู้เท่าไปหลงรักหลงชังก็เอาแล้วเป็นทุกข์แล้ว นี่นะบ่อทุกข์นะมันอยู่ตรงนี้นะตนจะไป อยู่ลึกอยู่ขำที่ไหน ต้องพิจารณาให้มันเห็น หูได้ยินเสียงจมูกได้สูดกลิ่นลิ้นได้รับรสกายได้สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง อะไรหมดนี้ถ้าไม่รู้เท่าแล้วเป็นบ่อเกิดแห่งทุกข์ทั้งนั้นเลย ความรักก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ความชังก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ทุกข์ได้ทั้งสองอย่างเลย อย่างนี้นะ แล้วเรา จะมากำหนดละความรักความชังอย่างนี้ไม่ได้เทียวเหรอ ผู้ปฏิบัติธรรมผู้มีศรัทธาในพุทธศาสนาแล้ว อย่างนี้นะไม่ควรที่จะให้ เกิดความลังเลใจขึ้นมาในเรื่องหมู่นี้นะ ควรพากัน ใคร่ควรให้มันรู้ต้นสายปลายเหตุแห่งทุกข์ จับให้มันได้อย่างนี้แล้วเราก็มีสติระมัดระวังอยู่เสมอ อันนี้แหละที่ท่านเรียกว่า รักษาศีลแล้วก็สำรวมอินทรีย์ไปพร้อมนี่ ถ้าบุคคลรักษาศีลแล้วไม่สำรวมอินทรีย์ ศีลมันก็เศร้าหมองหรือไม่ใช่ก็ขาดไปเลย ก็ให้พึงเข้าใจ คำว่าสำรวมอินทรีย์ก็อย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละ สำรวมมนินทรีย์นั่นสำคัญมาก สำรวมใจดวงเดียวเท่านั้นแหละก็เป็นอันสำรวมอินทรีย์ห้าทั้งห้านั้นได้หมดเลย เช่นรูปมากระทบตาอย่างนี้นะสติวิ่งเข้าไปห้ามจิตได้ กำหนดรู้รูปรู้เท่ารูปอันนั้นตามเป็นจริงได้ จิตไม่หวั่นไหวไปด้วยความยินดียินร้ายอย่างนี้นะ ก็เป็นอันว่า รูปที่มากระทบตานั้นก็ไม่มีพิษมีสงอะไรเลยแบบนี้นะ มันก็ผ่านไปผ่านไปแม้เสียงมากระทบหูก็เหมือนกันนะ เมื่อห้ามจิตสำรวมจิตได้แล้วมันก็ดับไปดับไปหมดของหมู่นี้ ไม่มีพิษมีสงอะไรเลย แล้วก็มองเห็นให้ชัดลงไปในทางวิปัสสนา ก็เห็นแจ้งว่าทุกสิ่งทุกอย่างหมู่นี้มีเกิดขึ้นแล้วมีดับไปอยู่นั้นไม่มีอะไร เที่ยงยั่งยืนไม่มีอะไรเป็นแก่นเป็นสารเลย เมื่อเราเพ่งลงไปถึงวิปัสสนา เห็นแจ้งลงไปตามเป็นจริงอย่างนั้นแล้วมันก็ยิ่ง ยิ่งไม่หวั่นไหวเลยจิตใจนะก็ยิ่งตั้งมั่นนี่ ผู้ที่หวั่นไหวอยู่แสดงว่าไม่ได้เจริญปัญญาวิปัสสนาอะไรเลย เพราะนั้นพึ่งพากันตั้งอยู่ในอัปปมาทธรรม คือความไม่ประมาท ดังแสดงมาสมควรแก่เวลาขอยุติลงเพียงเท่านี้